เคยเที่ยวเมกงกาเที่ยวพัทยากลุ่มบางก็ได้
เคยเที่ยวเมโกเมกาไปเที่ยวพม่าดูบ้าก็ได้
เคยส่งลูกเรียนคู่มองไปเรียนคู่มอนก็อยู่ใกล้ๆ
ใช่ใช่หน้าซ่าทำมากูพี่แฮปปี้สบ้างก็ได้
หัวใจสะอ่อนจะเปียกจะปอนเราก็ยังยิ้มได้
อ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะค่ะ
อ่ากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วทาง MV5 นะครับ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนผมโอเลี้ยงและคุณนวรัตน์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมทักทายกับรายการของเราขอบคุณคุณแก้วครับเมื่อสักครู่เห็น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส บอกว่าดูรายการทุกวันเลยค่ะขอบคุณมากนะครับคุณแก้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณตาลด้วยนะฮะที่มีส่ง เอส เอ็ม เอส มาในขณะนี้ครับส่งมาได้เลยนะครับรายการดีจังเลยเขาบอกให้คุณตาลมานะ
ค่ะ ขอบคุณนะสำหรับเอส
ครับผม
เอ็ม เอส ทุกถ้อยคำเลยนะคะค่ะ
ครับ ครับผม สี่หกสี่อะไรนะ
ค่ะ ฝากสี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่งค่ะ
อ่าแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส ผมยังไม่เคยเห็นใครส่ง เอ็ม เอ็ม เอส มาเลยเนี่ยส่งมาหน่อยได้ไหม เอารูปมาหน่อยสี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่งนี่ส่งมาสักหน่อยให้ดูหน่อยดิ
อ่าละค่ะเราจะเข้าข่าวคลิปแล้วล่ะ
คลิปขำๆรอกูอยู่หลายขำเลยเตรียมฮากันเลยนะเข้าสู่ในช่วงเจาะข่าวขำครับ
ค่ะ ใช่แล้วเตรียมเลยค่ะ
มาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะเอาละค่ะคลิปแรกนี้นะคะจะเป็นคลิปโอ้ยน่าตกใจมาก
อ้าว
มอนิเตอร์มีชีวิต
อ๋อมอนิเตอร์มีชีวิตเหรอเออ
ไปดูนี่ไหมครับมีชีวิตยังไงค่ะไปดูค่ะ
เออไปเลยฮะไปเลย
So we should just get started. Put it down. Right, well, it really, it should be fairly simple. We just need to move.
เฮ้ย
Oh, the little things don't want to come out.
มันใช่เหรอ
Right, I'm just going to...
ฮะฮะ
เออผีเลย
Right, I'm going to cut you off. Oh, okay, then let's go.
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เหรอ โอ
อ้่าเป็นไงเป็นไง
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์มากกว่า
เนอะเนอะเป็นเอฟเฟกต์อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดขึ้นจริงฮะถ้าเกิดขึ้นจริงก็โอ้โหยุ่งเลยตัวไอ้ตัวมันเนอะ
ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นทุกบ้านก็เกิดแล้วตอนนี้เพราะทุกคนต้องดูอะไรที่แผลงๆเรื่องอะไรตอนนี้นะคะอะไรคลิปต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
คลิปแกล้งคนให้ช่วยโบกรถแล้วก็หลอกว่ารถคว่ำ
ฮะ โอ้
จะบ้าแล้วเหรอเล่นไปได้ยังไงไปดูเธอค่ะว่าเขาเล่นไปแล้วค่ะ
โอ้โห ครับ
นี่เป็นไงพี่โอเลี้ยงดูสิ
เออ
แล้วก็เรียกเล่นแผงๆเห็นไหม เรียกคนบอกรถนี่มันคว่ำนะแล้วเขาก็เข้าห้องน้ำ
เออเออไปเข้าห้องน้ำด้วย
จอดให้คนจอดช่วย
อ่าอ๋อ ตำรวจมาแล้วโอ้มีอย่างไอ้ซอยป่ะครับเนี่ย
นี่
โอ้รถความป่ะครับรถความนี่แค่นี้ไปดึงดึงดึงเอา
ไม่รู้ไม่รู้ไงอะเกิดอะไรขึ้น
ใส่บนไหนรถมันความตรงไหนคืออยู่มองไหนละรถอยู่ใส่ละรถอ่ะเอารถไปใส่อะไรมันหันจอดอยู่นี่ต้นเอาอีหยังวะเฮ้ย
หาย
รถโอ้โหมันไปใส่ละ คือบ่เห็นอะไรได้เลยล่ะใส่รถอยู่ใส่ตัวตำรวจป่ะเนี่ย เอาหันไปไม่มีรถแล้ว
เหมือนผีหลอกอ่า
เออ
ขำขำ
เออบ่เห็นได้แต่บางหันก็เห็นจอดอยู่นี่ละ
ทำไปได้ยังไงเออเป็นไงโอ้ยทำไปได้ยังไงเห็นหรือยังคะพี่กนเนาะอ่าแล้วคลิปต่อไปค่ะแกล้งเพื่อน
เอ อแกล้งคน เออ อันนี้ก็ดี ครับ อ่า
ใครยิงปืนเนี่ย
ฮะ
ใครอะ
ใครยิงมาล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิไปดูเลยค่ะว่าใครยิงเนาะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังนอนหลับ เฮ้ย <laughs> อ๋อเพื่อนนอนหลับอยู่เหรอ โอ้ตกใจ
ตกใจสิดังมาก
เรากำลังหลับ
โอ้ยอุ้ยตาย
เฮ้ยมันเกิดอีหยังขึ้นสงครามยังวะเนี่ยฮะ
โอ้ยหนักนะเนี่ย เยอะมากด้วยดูสิ
เออ
ตลกเราเยอะเลยอ่ะโอ้ยแล้วคลิปนี้นะก็ดูนะนี่นี่ต่อไปนะแกล้งทำเป็นว่าวติดหน้าต่าง
เออ อะไร อ๋อทำเป็นว่าวติดหน้าต่างใช่ไหม
อืม ค่ะไปดูกันค่ะใช่ค่ะไปดูกันค่ะ
เราให้คนมาช่วยเหรอไป อันซอยผมนี่ครับเบ้าผมติดหน้าต่างครับไปโอ้ยดึงออกมาแล้วล่ะดึงจังซี่เราเปียงมันไม่ยากเลยเนี่ย เออดึงดึงดึงลงมาดึงลงมา โอ้ยเอาผ้าม่านหลุดโอ้ยโอ้ยตายแล้วโว้ยผ้าม่านหลุดกระจกแตกยังไงนะกูบาดเนี่ยเอ้ย เอาโอ้โหผ้าม่านหลุดกระจกแตกช่วยเฮ้ย โอ้ my god พระเจ้า โอ้โห ยังนะดิ ที่เอาเวาเพราะเป็นเอาแต่ตั้งลงมาได้เนี่ย อุ้ยนี่ เอองงงง งง งง งงเออแกล้งเอออ่ย่างนี้แกล้งนี่น่ารักดีแต่เขาทำกระจกไว้เรียบร้อยแล้วเขามาแกล้งนะฮะ
นี อ๋อเป็นไงน่ารักมา ใช่แล้ว ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
นะ ครับผม กลับพักแป๊บหนึ่งครับ
เธอนั่นเธอที่ชมพูอ่านเดินเอาบ้างก็ได้นะ
หัวใจจะอ่อนจะเปียกจะปอนเราก็ยังยิ้มได้ หัวใจชิวๆจะอิ่มจะหิวเราก็เย้ากันไป ไหนขอเสียงหน่อยสิ ยังสบายดีกันอยู ไหมคนขับลา จีบสาวเลยติดที่ไหน เรื่องกิ๊กอย่าเพึ่งไปหวังเอาแค่มีตังกินข้าวก่อนไหม
ตัวเองยังเอาไม่หล่อเลย
นายกเราก็หน้าตาดี
ปีหน้าก็เลยทำท่าจะดี รอหวามาพี่
กลับมาแล้วค่ะ
ถ้ากลับมาครับในช่วงสุดท้ายของรายการต้องขอบคุณท่านที่ที่วัดเทพอำไพบ้านหมี่ลพบุรีนี่ก็ดูรายการทุกคืนเลยนะครับได้มีพระหนึ่งพระสำราญที่วัดเทพอำไพบ้านหมี่ลพบุรีมีของดีเยอะยังไงลืมไปแวะไปทำบุญที่นั่นถ้าเกิดผ่านไปนะหรือที่วัดศรีกุกครับคุณที่ครับที่เราไปมาวัดศรีกุกตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบาลพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
วัดนี้ก็มีของเก่าโบราณเยอะเพราะว่าสมัยเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จประพาสต้นแล้วก็ประทับแรมที่วัดศรีกุกเนี่ย
แล้วก็ลายเซ็นไว้
อ่าใช่ลานพระหัตถ์ไว้ก็ยังไงก็ไปแต่นั้นก็แวะไปดูเพราะดูรายการเราอยู่แล้วก็วัดอ่านี่ด้วยนะฮะวัดสระแก้วตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหลวงพ่อวัดอาจารย์วัดครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะพระหัตถ์ไว้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่ดูรายการเราอยู่นะครับสาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ
อ่าไปช่วงสุดท้ายของรายการข่าวขำๆข่าวรั่วๆรออยู่ครับเข้าสู่ในช่วงย่ำข่าวรั่วครับผม
กลับมาแล้วค่ะ
ถ้าหนูๆน้องๆดูข่าวนี้ก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะฮะเขาบอกวัยรุ่นที่รัสเซียเขาบอกท้าความตายเลยแอคท่าหวาดเสียวบนเครนสูงเสียดฟ้าเนี่ยอย่าไปเอาทำเยี่ยงอย่างแต่เขาทำให้เขาทำไป โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกโพสต์ขึ้นมาในเว็บไซต์ YouTube แสดงภาพการแอคท่าสุดผาดโผนของวัยรุ่นรัสเซียกลุ่มหนึ่งนะที่ปีนขึ้นไปบนเครนสูง
โอ้ น่ากลัว
หลายสิบเมตรเหนือพื้นดินนี่ได้ไหม
อืม
อ่าจากนั้นต่างคนก็ทำท่าท้าตายนะในท่าต่างๆในแบบของตัวเองยืนด้วยสองมือบางทีก็ห้อยแขนห้อยขาแล้วมันจะเครนยืนขาเดียวกับอากาศนับว่าเป็นอันตรายอย่างสูงเลยทีเดียวนี่อย่าไปทำโลกลินแบบนะเพราะทั้งหมดนี้ไม่มีการใช้อุปกรณ์ช่วยใดๆทั้งสิ้นเลย
อืม โอ้ยดูดิ โอ้ย
นะฮะ การเล่นผาดโผนท้าทายมัจจุราชบนที่สูงที่ไร้อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยนี่ดูเหมือนจะเป็นกิจกรรมเป็นที่นิยมกันในวัยรุ่นรัสเซียในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเขาบอกพวกนี้ชอบท้าความตายและมันก็ได้ฆ่าชีวิตวัยรุ่นไปแล้วหลายคนด้วยโดยกรณีล่าสุดได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะสาวรัสเซียวัยยี่สิบสี่ปีรายหนึ่งกระโดดจากยอดตึกสิบเจ็ดชั้นไปยังยอดตึกอีกของตึกหนึ่งนะฮะแล้วเกิดพลาดตกลงมาเสียชีวิตตายคาที่เซ็ตมากองดองเลยนะฮะในที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
โอ้ย โอ้ย ว้าย โอ้ดูสิ
เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะฮะเนี่ย นี่เนี่ย
ดูสิ
โอ้โหเนี่ย
นี่นี่บ้านะเนี่ย
โอ้โหนี่เขาทำกันเลยแบบ
นี่นี่อูชู
ท้าทายอ่ะ
ตกไปก็คือตายเลยนะ
ตายเลยครับไม่มีทางรอดแล้วก็ตายมาแล้วเนี่ย
เนี่ย นี่สูงมากนะเนี่ย ไม่แล้วบางทีมันลมต้านทานนะมันพัดเราไม่มีแรงได้นะ
อ่า ใช่ครับ
เนี่ยดูสิ
แม่สูงจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าสูงมากเลย
โอ้แล้วเหยียบแค่นั้นน่ะ แค่มีโอ้ยนี่ดู
โอ้หวัดเสียวเขาทำท่าอะไรอย่างนั้นอ่ะคือ คือเขานิยมในหมู่วัยรุ่นของที่รัสเซียไง
เขาคงคำว่าใครขึ้นไปแล้วพิชิตอะไรก็คงเก่งอะไรอย่างงี้มั้ง
อ่า อ่าแต่ก็มีสาวอายุยี่สิบสี่นี่เสร็จมากล้องด้องไปแล้วทีนึงนะก็กระโดดจากตึกสิบเจ็ดชั้น
เออ ตายไปแล้ว นี่ดูสิดูนี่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 
เนี่ยเห็นไหมเราก็ทำเอาดิไม่มีอุปกรณ์ตัวช่วยเลย
นี่นี่นี่ ออกกำลังกายนี่เห็นไหมนี่
อ่าอย่าอย่าไปเสี่ยงขนาดนั้นนะฮะเด็กหนูๆน้องที่ดูรายการนี่อยู่วัยรุ่นทั้งหลายครับอย่าไปทำตาม
ตายแล้ว คือตายตายตาย
ตายสถานเดียวครับ
คือตายเฉยๆไม่ว่านะร่างกายแหลกเหลวอืมน่ากลัวมากค่ะ
ร่างกายแหลกเหลวเลยไม่มีชิ้นดีเลยโอ้อย่าไปเสี่ยงดีกว่าอย่างนี้นะฮะอ่ะ
ใช่แล้วอ่ะค่ะแล้วจะกลับเข้ามาในช่วง
ครับพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี
ค่ะ
คนที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงชะตาชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสบดีสิเป็นอย่างไรเข้าสู่ในช่วงดวงรายวันครับพี่น้องครับ มาเลยจ้าดวงรายวัน
เอาละค่ะกลับมาในวันพฤหัสคือวันพรุ่งนี้นะคะคุณพรุ่งนี้การงานนะคะความเอ่อคุณจะมีความเชี่ยวชาญหรือความสามารถพิเศษบางอย่างนะคะ
ครับผม ฮะ
ที่มีเฉพาะเจ้าชะตาเนี่ยจะทำไปนะคะคือมีความสามารถความอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างยิ่ง
โอ้โหดีเยี่ยมเลยครับดี
เพราะว่าถ้าคุณสามารถอะไรคุณทำอย่างนั้นไปเลย
ดีครับ
การเงินนะคะช่วงนี้จะต้องใช้จ่ายเงินออกไปมากมายเก็บเงินไม่อยู่เลยควรวางแผนใช้จ่ายให้ดีๆนะคะควรจะประหยัดนะคะเก็บออมไว้บ้างนะคะและซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นถ้าอย่างนั้นเงินคุณขาดแน่นอน
อุ้ย ครับ อย่าสุรุ่ยสุร่ายครับ
ค่ะความรักนะคะผู้ที่แต่งงานแล้วจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบุตรนะคะ
โอ้ดี
และผู้ที่โสดก็จะพบคนรักนะคะคนที่ถูกใจคบหาดูใจและจะได้ลงตัวด้วยล่ะ
อืม ครับผม
สีที่นำโชคในวันพรุ่งนี้คือสีฟ้าและก็สีม่วงนะคะ
ครับเลขนำโชค
เลขก็คือเลขห้าเลขสามเลขเก้าค่ะ
อ่าสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะฮะสีฟ้ากับสีม่วงเป็นสีถูกโฉลก
ใช่แล้ว ค่ะ
เลขห้าเลขสามเลขเก้าเป็นเลขมงคลอ้าว
ถูกต้องค่ะ
ช่วงสะบัดสำนวนประจำรายการในคืนวันนี้เราขอเสนอคำว่า หักด้ามพร้าด้วยเข่า หักด้ามพร้าด้วยเข่านี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าทำอะไรรุนแรงไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนเอาแต่ใจตัวเองด้วยการอำนาจบาดใหญ่ไม่สนใจใครจะได้รับความเดือดร้อนคือทำลงไปไม่ได้สนใจว่าใครจะเดือดร้อนอย่างนั้นนี่แหละเขาเรียกว่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าอ่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม
แหมค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ
ฮะ ครับ
เราก็คือเราทั้งคู่นี้พี่โอลิกับจิ๊กแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะคะต้องบอกกับคุณว่าสวัสด
ครับผม ครับ สวัสีดีครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับผมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ
ครับ
น่ารักสวัสดีค่ะ
หากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชมขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเปลี่ยงพรางบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันทนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจา ไม่หวานกินใจ ถ้า